ค่ะกับสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้ค่ำเลยค่ะ ค่ำเลยเอาไปเลยค่ะพี่น้อง คำเตือนวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงไม่มีเจตนาหลอกลวงให้ไว้เป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบพระคุณค่ะ ค่ะติดธุระพี่น้องนะคะเพิ่งบินไปบินมา มาแต่ได้เหตุงานเนาะค่ะ เอาสู้ๆค่ะพี่น้องสู้ๆนะคะ ไปเบิ่งเด่นตัวเก่าของสูตรนี้ก่อนเนาะค่ะ สูตรนี้ยังเดินไม่หลุดวันนี้ได้7กับ8นะคะพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ แอดยกกล่องขึ้นเพื่อให้พี่น้องแคปเอา เป็นจะเดินต่อว่าเป็นสูตรปรับยังไม่หลุดนะคะตั้งแต่เห็ด สูตรปรับมาเป็นสูตรปรับมาแต่แรกก็ถือว่ายังบ่หลุดค่ะพี่น้องนะคะ เป็นสูตรที่เดินยาวอยู่ ค่ะสูตรนี้ได้ สูตร A นี่ก็คืองานเก่าที่เดินยาวๆนะคะ สูตร A หลุด1แค่นั้น เดินต่อให้บ่934นะคะ934ที่สูตรนี้ จะมีให้เห็นบ่นะคะ แอดเอาใบเก่าไว้ถ้าเบิ่งนำเพื่อพี่น้องจำบ่ได้เนาะค่ะ แล้วก็ สูตรเด่น ตัวเดียวสูตรใหม่เพิ่งได้3วัน มือนี้ลงมือแรกขอให้มาก็ชนกับสูตรตะกี้ที่เลข4ค่ะพี่น้อง สูตรเด่นตัวเดียวที่งวดที่แล้วที่แอดลงหลุด ก็เลยบวกค่าคงที่เข้าไปเหมือนสูตรที่78เมื่อกี้นะคะ จะได้เดินยาวๆเนาะพี่น้องนะคะ บวกค่าคงที่เข้าไปบางสูตรเดินยังบ่ทันหลุดเลยนะคะ ได้0กับ1ค่ะ สูตรมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้องสูตรก็ได้ เข้าไปเบิ้ง ชุดเด่นบน เด่นบนมือนี้3 7งวดนะคะ7งวดแอดเขียนไว้อยู่มันมีสูตร1 3งวด แล้วออกมาบ่น้อสูตรนั้น ค่ะงวดที่แล้วแอดว่าง6 4 5ที่บนเข้าเลข4นะคะ เอางวดนี้ก็6 4 5อีกสิมาบ่ที่บน มือนี้แนวทางของเฮาชน4เยอะมาก เด่นบนสูตรนี้ค่อนข้างเดินแต่หลักหน่วย ก็ชนที่เลข4เพราะว่าสูตรหลักหน่วยบนมือนี้ของเฮาจะชนเลข4หลายๆจะมาบ่พี่น้อง นะคะชนที่เลข4เยอะมาก แล้วก็สูตรเด่นบนลาวพัฒนาสูตรนี้9งวดนะคะ9งวด อ๋อ3งวดเอาออกมาอยู่ สูตรนี้7งวดนะคะ สูตรนี้3งวดนะคะ ชนกันที่เลข4ที่บน4รอง5ที่เด่นบน4รอง5ค่ะพี่น้อง สิมาบ่มือแรงเนาะค่ะ ไปดูเด่นล่างค่ะพี่น้อง เด่นล่าง เดินแบบนี้ยังไม่หลุดจริงนะคะเดินแบบนี้ยังไม่หลุดจริงมื้อนี้ได้9กับ7ที่ล่าง สิมีให้เห็นบ่ค่ะพี่น้องว่า ไปดูสูตรที่2ค่ะ อันนี้สูตรใหม่นะคะ สูตรใหม่ อันนี้สูตรเก่าที่เดินมายาวๆแอดบ่ได้เขียนวันที่ให้แต่นี่17บ่นี่เหรอ17ดีเนาะ หาลังมือก็คือพ่อพี่น้องวันที่ก็ได้ เริ่มมาแต่พี่ค่ะอันนั้นคือใส่ในเหล่มอยู่นะคะ เริ่มมา1 2 3 4 5 5งวดติดก็โอแล้วค่ะพี่น้อง สูตรเก่ากับสูตรใหม่ชนกันที่เลข7ค่ะ ที่ล่างนะคะ ชนกันที่เลข7ล่าง เด่นล่างเนาะค่ะ ไปดู สูตรชนกันแล้วก็ค่อนข้างมาอยู่ได้ชนหางวดที่แล้วถัดขึ้นไปชน6ถัดขึ้นไปไม่ชนกอดกันออกถัดขึ้นไปกอดกันออก ถัดขึ้นไปชน3ถัดขึ้นไปชน7ถัดขึ้นไปบ่ชน นะคะแอดกายงวดตัวชนอยู่นี่ นะคะ เอาไปดูสูตรที่3ค่ะ สูตรที่3ได้6งวด นะคะ มือนี้ขึ้นเวทีเป็นมือแรกสูตรที่3นี่ สองสูตรนี้ เดินสูสีนะคะ สูตรนี้ นี่ค่ะพี่น้อง เด่นล่าง เด่นล่างค่ะ ชนเลข7นะคะ เด่นล่างชนเลข7ไปดูชุดพิเศษนะคะ ชุดพิเศษเด่นที่แอดจับออกมาเราอยู่ใส่นอนะคะ ชุดนี้เพิ่งคัดออกมาเป็นงวดแรก เป็นเด่นบนล่างตัวเดียว3สูตร สูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3สูตรที่1ได้387ออก37สูตรที่1ได้1สูตรที่2ได้0สูตรที่3ได้9มา09สูตรที่1ได้8สูตรที่2ได้1สูตรที่3ได้0มา0188สูตรที่1ได้8สูตรที่2ได้3สูตรที่2นี้หลุด สูตรที่3ได้2มา82สูตรที่1ได้0สูตรที่2ได้4สูตรที่3ได้3มา43มื้อนี้สูตรที่1ได้8สูตรที่2ได้3สูตรที่3ได้2 8 3 8 2หรือจะ3 2หรือจะรูดเบิร์ดเนาะค่ะ หรือจะรูดเบิร์ดพี่น้องว่า เอาแคปเอาเด้อค่ะ เอาแอดคือบ่อันท่าสีให้อันเทิงๆนั่นคือมี8อยู่เนาะ แต่นายแท้พี่น้อง หลุดแต่3เนาะค่ะหลุดแต่3ไปดูสูตรพิเศษอันนี้เป็นสูตรเด่นตัวเดียวทั้งหมดเลยนะคะ เด่นตัวเดียวทั้งหมดเลย ก็ขอให้มาแอดจะได้เฮ็ดสูตรแนวทางแบบนี้ออกมาให้เพราะว่าเด่นตัวเดียวก็สิมาลงแถวละแถวละแถวมันจะเยอะเกินแอดจะจับประกบกันให้แบบนี้นะคะ ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะค่ะ สูตรพิเศษสูตรที่2ค่ะ แอดจะลองเฮ็ดสูตรเด่นตัวเดียวแล้วประกบกันแบบนี้ประกบไว้หลายอยู่มื้อนี้เขาสิเดินถ้าเดินก็เอาออก689มา98อันนี้เป็นชุดบนนะคะชุดบนด้านนี่ไม่ไปล่างไปล่างถือว่าหลุด0ชนกันที่0ไม่มี9ชนกันที่8มา88มา82มา34มือแรกนี่สิมีให้เห็นบ่นี่ เนาะค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้อง ไปเบิ่ง แอดเพิ่งกลับจากไปเฮ็ดธุระในตัวละเอียดเดี๋ยวนี้ไหมคะ แต่นายบ่พี่น้อง แลนตำทีบอยู่ค่ะ ธุระด่วนเฮาก็ต้องได้ไปเฮ็ดเนาะค่ะงวดที่แล้วผลออก0543แม่นบ่ค่ะพี่น้องแม่นอยู่ได้เนาะ นี่ค่ะ ของ FC เข้าที่3กับ5ของแอดบ่มีเลยนะคะ ของแอดบ่มี ของ เซียนสารคาม ไม่มี43มีแต่เลข4เนาะค่ะ ของน้องต้า05บ่มีมีแต่04เข้าเฉพาะเลข0นะคะ เอาไปค่ะพี่น้อง วันนี้ชุดเต็มของเรา ของเซียนสารคามวาง0กับ5 0 4 0 7 5 4 5 7 3ตัว805ค่ะ แคปเอาค่ะพี่น้อง ของเซียนสารคาม ไปดูของน้องต้า น้องต้า2กับ3 2 0 2 9 2 6 3 0 3 9 3 6 5 3 2นะคะ ตัดเหรียญหา3นำของแอด ติดบนล่างวางไว้2 3 4นะคะของ FC 013 วิ่งรูด7กับ4 7 2 7 3 4 2 4 3 3ตัว7 4 5ค่ะ แคปเอาค่ะพี่น้องนะคะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง พอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ